สวัสดีครับแอดก้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมแอดก้าพารวยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ของเพิ่นนี่ตั้งแต่งวด78 87
ครับ
จ่ายกับท่านเบิดอยู่พะนะ ของใหม่มาทมอีก
เก็บเงินยังไม่หมด
ครับ
เก็บเงินในพันแล้ว
เงินเก่ายังได้ยังไม่หมด เงินใหม่เข้าอีกแล้ว
เป็นใหม่ๆแล้ว
ป๊าด
อ่ะ ครับผมเอาเรื่องแล้วตั้งแต่ถือมาจากงวดลงจากงวดแล้วครับผมแอดก้าครับ
ที่ สูตรคำนวณผมเนาะครับก็ได้ ตัวเดียว มานี่คือตั้งแต่มกรามาเพิ่งหลุด2งวด ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้5บนก็ออกบน ครับ อันนี้คือสูตรคำนวณ นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ มักก็ เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ผู้ใดมี สูตรตัวเดียวหรือว่าสูตรจับคู่ก็ลองเอาไปจับใส่กัน ครับลองจับใส่กันเพราะว่าผมก็ได้ตัวเดียวทุกงวด บ่มีตัวอื่นมาแข่งบ่มีตัวอื่นมาบ่ชิงเลย ตัวเดียว โคโลเลย
1 ปีหลุดแค่2งวด
ครับตั้งแต่มกรามานี่หลุด2งวด ครับสิลองเทสสถิติว่าถึงมกรานี่จะหลุดอีกบ่เหลือแค่2งวด ครับสิบ่ให้หลุดเลย
บ่ให้รุด
ครับสิให้ปีนี้หลุดแค่2งวดก็พอแล้ว
นะ
ครับ อันนี้คือสูตรคำนวณครับ
อันนี้คือสูตรตัวเดียว
ครับสูตรตัวเดียว แต่มื้อนี้ก็ เห็นที่มาหลายช่องนะครับก็สิให้ชุดเต็มไปนำ
ชุดเต็มมาก
ครับชุดเต็มนี่ก็ ตั้งแต่คัดมาก็เข้าดีคือกันครับผมเข้าดีแต่ส่วนมากสิบ่ค่อยออกชุดเต็ม นอกจาก FC ขอเขาจะมาให้
ครับ
ชุดเต็มก็สิมีอยู่2ตัว5ชุด ครับ รับได้ก็เอาไปพิจารณา
เอาไปคัดเอาเอง
<laughs> ผู้ใดมา ครับคัดเอาเองจะมีอยู่5ชุด ก่อนๆนี่ให้มันจะมีติดอยู่ 54มันก็เข้าออก45เน้นบน
ครับ อือฮึ
ก็มาบน ครับ
ส่วนหลายก็มาบน
ก็แล้วแต่บางงวดครับบางงวดก็ไปล่างบางงวดก็มาบนมาล่าง รอดีๆรอให้มันหลุด
รอให้มันลด
แม่นครับถ้าสมมุติงวดนี้หลุดงวดหน้าจะมาบนล่างแล้วก็จะมาหลักร้อยบนหลักหน่วยบนแล้วก็ล่างก็มาอีก เป็นแบบนี้ตลอด
ครับ
รอให้หลุดถ้าไม่ได้อยากได้หลายให้หลุดก่อน
ให้ดูก่อน
สาธุเด้อหลุดเด้องวดหน้าผู้ขายเสื้อครับก่อนนั่นล่ะแต่เพิ่นเฮ็ดจังซั่นเพราะว่า ตั้งแต่หลุด2งวดน่ะคือสมมุติงวดนี้หลุดงวดหน้าจะเข้าบนล่าง
ครับ
บนสิมาหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็มาล่างอีก มา 3ตัว
อืม ครับ
ตัวเดียวนะมา3ตัว
ครับ
ครับที่ว่าเฮ็ดมา FC ก็อยากให้หลุดอยู่เพิ่นว่า หลุดแล้วงวดต่อไปผมสิเอาคักๆเพิ่นว่าเพิ่นเคยได้
นะคนเคยได้เขาก็ฮู้อยู่เนาะ
เพิ่นก็จะ หลักร้อยหลักหน่วยเพิ่นก็เอาของผมตัวกลางเพิ่นก็เอาจาก0ฮอด9เพิ่นก็ได้3ตัวตรง
อืม
ครับ เพิ่นรอ
นะ จังไดว่าถึง
มีผู้เดียวละอยากได้เลขรุด
มีคนเดียว
ช่วงนี้บ่ทันอยากหลุดแล้วครับมันใก
<laughs> ช่วง
ล้ปีใหม่แล้วเนาะ
แม่นครับช่วงนี้ก็เอาไป
เอาไปก่อนนะเนาะ
ครับปู่เพิ่นสิให้ฉลองใส่ปีใหม่อยู่ เพราะว่า ช่วงก่อนเข้าพรรษาเพิ่นมาบอกเมียบอกแอดใหม่แล้วว่า ปีใหม่ให้เตรียมรถแห่ไว้เลยเพิ่นว่า คือออกพรรษามาเพิ่นได้ฟังเที่ยหนึงแล้ว
ครับ
บวงสรวงอีกบ่เกิน3มื้อนี่เพิ่นก็สิได้ฟังอีก เพราะว่า เมียเพิ่นบนไว้ แอดใหม่บนไว้
บนไว้แล้ว
ครับงวดแรกบน 789ครับก็ออก
ครับ
78กับ
89
98มาบนล่าง งวดที่2ก็บน045บนเขียนไว้บนเลย
ครับ
ครับก็มา45บน
45
ครับแต่เพิ่นบนผิดตัวนะผมว่า
บนที่โต๊ะ
เพิ่นตั้งใจว่าสิบน145จังได๋มาเขียน045
เขียน045
ครับเสียดายแฮง แต่ผู้ใดเบิ่งในคลิปก็สิได้อยู่รางวัลที่1นี่พากันผิดอยู่โตเดียว ผิดหลักพัน
ครับ
บางคนนี่อู้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาโชว์กันเบิ่งนี่บ่เนาะโอ้ยว่ามันเหลือใจครับ ครับ วันนี้ก็เอามาฝากมาตอนคือเก่าครับผมตัวเดียวนะครับ เตรียมประกาศสมมุติตัวเลยเนาะ
ครับ
มีตัวเดียวก่อน
ครับตัวเดียวแล้วก็จับคู่
แล้วจับคู่ให้5ชุด
ครับหาชุด
ตัวเดียวตัวใดครับผม
8ครับ
ตัวเดียวคือ 8
ตัวเดียว 8 นะครับ8นี่เป็นหลักใดเนาะครับ
8มาบนครับผม
8มาบน
หลัก10
8บนหลัก10เด้อทุกคน
ครับ8บนนะครับบ่แม่น CC
8บน
8บนนะครับ
เห็นไหม8บน
อ่ะนี่นะครับ <laughs> 8 บนจังซี่
สักสี่ว่า8เอ๊
เพิ่นว่า8 8จังซี่ว่า
ครับ
อ๋อเมื่อวานนี่เพิ่นว่าจังซี่ <laughs> อันนี้8อ่ะ8นะครับบ่แม่น
มันกับซี่แล้วนั้น
อันนั้นมันซีอันนี้มัน3หาบ่เว้ย
35 เด้อครับ อ่ะ
ฮะ
บัดนี้เบิ่งจังซี่เป็น35เด้อบัดเมื่อกี้ 44เด้อบัดเอา8 8นะครับ
นี่เป็น3 5 ที่เลยเนี่ย จะคิดยกกันไหนแท้เด้อ
โอ้มาแต่สุรินทร์บุรีรัมย์แปลกเนาะ
8
เอา
อยู่ดอนเพิ่นยกจังซี่แล้ว
อยู่ดอนเพิ่นยกจังซี่
อ๋อ
นี่คือ8
ครับ
นี่คือ8เนาะ
ครับ
ครับ
มี8ตรงนี้เนาะครับผม
ก็จะจับคู่ให้ เริ่มแรกนัดไว้ว่าจะปล่อยมืออื่นเนี่ยครับ
อ๋อ
นัดไว้
ครับ
นัดบ่ได้
กันบ่อยู่เนาะ
เขียนไว้
กันบ่อยู่แล้วมาถึงแล้วครูเอาอย่างเดียว
แม่นครับ ครูบ่ครูเขียนไว้ถ่าพร้อมครับ
เขียนข่าว
เขียนไว้ทาเนาะ
เสียงไหวบ่อยู่
ครับ ครับ
เอา
เอาได้มาแล้วก็
มาแล้วก็
มีฝากมีตอนนะครับ
ครับ
ก็คือ8หลัก10
ครับ8หลัก10
ครับก็จะมี81 82 85ครับ แล้วก็86 87
81 82
ครับ
85 86 และก็ 87 คือหลัก8นี่หลัก10
ครับผม หลักสิบครับ
8หลัก10ครับพี่น้อง
มาบน วันนี้มาบนครับ การเพิ่นใจดีมันก็สิให้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยเจบี้
ครับแม่นแต่หลักๆเน้นๆเลยก็คือมาบนครับ
เน้นหนักๆคือบน
ครับตามสูตร แต่กองสลากเพิ่นบ่มีสูตรแล้วเพิ่นออกมาสุดตัว
ครับ
เอาขอปากกาสีแดงวงกลมเลยนะให้พี่น้องได้มั่นใจนะครับแอดก้า
วงกลมตัวใดครับวงกลม
เอาตัว
ตัว8มันว่า
ครับเอาวงกลมให้แอดก้าว่าตัวใด ให้เพิ่นมังใส่คักๆนะครับ
มันใช่ครับ
มังใส่คัก
เอาปากกาสีแดง
บ่ รอโค้งสุดท้ายเลยบ่นี่
เอา
เอาเลยบ่
มาจากไกล
เอามาแต่ไก่ก็มาฝากคือเอาไป
ขีดขีดก็ได้ครับ
เอาขีดนะครับเนาะ
ขีดไว้ก่อน
ตัวเดียวโคโลเล่นบ่ครับ
ครับ
ตัวเดียวก็สิบ่แม่น8อยู่บ่เนาะ
แปดได้เนาะครับวง
ตัวใดเนาะบาด
อืม
เอาละบ่
ของมักพอดีเลย
แสดงว่าปูกับซิปแล้ว
ของมักแล้วบ่
ของมักแล้ว
ฟูแล้วก็สิบ
นะครับ มามื้อนี้ก็ บ่เสียเที่ยว
ครับ
ครับ จับคู่ให้พร้อมสรุปให้พร้อม
ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้เลยว่างั้น
คันฟันดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึงครับ
ในฟันประกอบกันเนาะ
ครับผมอ้าวพร้อมแล้วเนาะครับ
พร้อมแล้วครับ ปึ๊บ
เอาท่านนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
81 82 85 86 87ขีดเส้นใต้คือ 81 เหลือวงกลม ยังวงกลมนี้นะครับพี่หน่อยนี่ขีดเส้นใต้ไปก่อน
นี่
แคปแคปพี่น้องแคป
เรียง
แชร์กันไปเยอะๆนะครับ ขอคนละ3แชร์
มีตัวใด
ใครไม่แชร์จะไม่รวย ใครไม่แชร์จะไม่ถูกหวย
มีเลขอะไรบ้าง
ของแอดก้านะครับ วันที่1 ธันวาคม นะครับ 68 เน้น 81 82 85 86 แล้วก็ 87 นะครับ ตัวเดียวคอรอคอรอผู้ใดมักก็จัดไปตัวเดียวนะครับ เน้นที่8 8หลัก10แอดก้าบอก8หลัก10เหลืออีก2งวด สิครบปี
ครบปีครับ
ครบปีสิเขาตลอดปี
ครับ
ที่เฮ็ดสถิติไว้แล้ว
ครับ ตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนะครับอย่าลืมตัวเดียวไม่ใช่ว่าเข้านะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวที่เข้ามาคือตัวเดียว
ตัวเดียวครับ ครับ
เหลืออีก2งวดจะครบปีนะครับครบปีอ่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับลองเอาไปพิจารณากันลองเอาไปคิดดูว่า เอ๊ะตัวอื่นที่มีหลักใดหลักใดเนาะหลักร้อยหลักสิบเอ้ยหลักหน่วย มีหลักสิบแล้วขาดหลักหน่วยหลักร้อย
ครับ
เอามาเพิ่มเติมกันเอา
ครับผม
อ่ะนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแอดก้ามากๆเลยครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ